นางสาวป่านปฏิตามากับพี่เลี้ยงนิวทิติภูมิเตชะไพฑูรย์ค่ะ
นานๆมาที่แบบนี้ที่หายใจไม่ทันมันมีอาการประมาณว่าหวั่นไหวหวั่นไหวแค่มองแล้วก็ ทำให้ผมนั้นแทบละลาย ไม่รู้ในหัวใจมันเป็นยังไงบอกไม่ถูก ไม่รู้ว่าทำไมฉันไม่มีใครมีแค่อยู่ ไม่รู้เป็นอะไรแค่เรื่องเดียวเลยที่รู้ ปล่อยคุณให้ได้ผ่านไปคงไม่ได้ จีบได้ไหม ชอบคุณได้หรือเปล่ายังไม่มีใครช่วยตามทำให้แทบหยุดหายใจ Baby จีบได้ไหม มันได้หรือเปล่า อนุญาตใช่หรือเปล่า อยากจีบคุณเดียวนี้เดียวใครแย่งไป
ขอบพระคุณด้วยนะคะโพก้าเคมีพันส่งเข้าประกวดค่ะ นี่แค่สาวงามท่านแรกนะคะไม่อยากจะละสายตาเลยค่ะ
เดียวนี้เดียวใครแย่งไป
เสียงปรบมือให้กับสาวงามท่านแรกค่ะ และท่านต่อไป นางสาวจริงจริงอยู่มาพร้อมกับพี่เลี้ยงกันอรรถพันธ์ภูลสวัสดิ์ค่ะ มาจริงๆนะคะไม่ได้มาปลอมๆนะคะ
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฟัง
ไม่เหมือนยังไงจ๊ะ
และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น
แล้วเป็นใครล่ะ
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้นเคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้น ใกล้เธอ
โมเดลหรูมากๆ
เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงต้องการแค่เพียงเท่านั้น ไม่อาจหาเหตุผลข้อไหน ไม่มีสิ่งใดยืนยัน ทุกเรื่องระหว่างเรานั้นมันคืออะไร ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอ ให้ดวง ใจ ได้ฉันอยู่ใกล้เธอ
ไม่น่าเชื่อนะคะ จริงๆที่ไม่ได้มาซ้อมเลย เดินคล่องกว่าดิฉันที่ซ้อมมา3 รอบอีกค่ะ ผู้เข้าประกวดท่านถัดไปค่ะ นางสาวอ้ายสรัญชนา มากับพี่เลี้ยงคริสพีรวัตรค่ะ
ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไรหรือเปล่า เข้ามากดดันฉันหน่อยต้องการอะไรนะฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เธอเป็นอะไรเจอกันเธอก็เงียบไปไม่คุยแล้วก็หลบตาไม่เข้าใจลองรู้จะรู้กันไหลตายรู้จะรู้ก็เหม็นแต่เดินมาไปห้องใดทำฉันให้ไม่เข้าใจ แปลกจริงๆเธอแปลกจริงๆ
เฮ้
แปลกจริงๆสับสนกับเธอทุกที เธออย่าชักช้า เธอรู้ว่าเป็นยังไงเธออย่าชักช้า จริงๆแล้วว่าเธอไม่ชอบ เธอยังไม่ไปไป ไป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  เชิญครับคุณหนูครับ
นางสาวอ้ายสวยมากๆนะคะในวันนี้ นางสาวอีอย่างดิฉันชิดซ้ายเลยค่ะ ค่ะ สมเป็นอ้ายสรัญชนานะคะ ใส่แว่นตาดำตลอดเวลาค่ะ และผู้เข้าประกวดท่านต่อไปค่ะ นางสาวกระปุกพลอยนิรามากับพี่เลี้ยงเตตะวันค่ะ
อาจจะดูเซ play yeah ไม่ถูกใจใครก็เท yeah อาจจะมองว่าฉันห่างฉันให้ keep playing every day คงไม่เคยจริงจังสักครั้งคงจะมองว่าเป็นเรื่องขำๆรักในใจคงไม่มีด้วยซ้ำไป yeah แต่ว่าใครจะรู้ว่า deep down inside ว่าจริงๆแล้วฉันนั้นเป็นเช่นไร ยังไม่เคยจะลืมภาพเธอ yeah you still be on my mind And as I cry and why but I try keep it cool when I find it's more 'cause I'm still missing you. Yeah, I gotta be honest because the girl that hard to find wanna come to girl like you mine I hope I link it mine. ไม่มีเธอยังไงก็เหงาคิดถึงเธอไม่นอนยังช้าเศร้าข้างในได้แต่เก็บไว้ปวดใจใครจะรู้ไม่มีเธอยังไงก็เหงาคิดถึงเธอยังเก่าเสมอรู้แค่รักเธอรักเธอเหมือนเคย
นี่แหละค่ะ ผู้สนับสนุนของเธอนะคะ พัดลมฮาตารูร้อนกูเย็นมึงค่ะ ท่านต่อไปค่ะ นางสาวไซซีมากับพี่เลี้ยงสิงโตปรัชญาค่ะ
ไม่ว่าไม่ใช่ หรือต้องทำมาเหงา
พกไฟส่วนตัวมาด้วยนะคะ
ให้เขาเข้าใจ
ยังไงยังไง เจอเลย
กลายเป็นคนละคน
เอ๊ะหรือเขาแกล้งงอถ้าเขาไม่งอล่ะหรือเขาไม่ทราบนะเนี่ยโทษจะพา
เอา
อยากให้เธอได้ลองเข้ามาเข้าใจ อยากเข้าไปข้างในข้างในใจเธอสักที
เฮ้ย
ใจเท่าไร
ตกใจนะคะตกใจ
ใจทั้งใจที่มีก็
เอาอีกสักรอบหนึ่งก่อนฮุกค่ะเอาอีกรอบหนึ่งก่อนฮุกค่ะ และยังไง
รักเธอได้หรือเปล่า ให้ฉันดีกันแน่ อยากให้เธอรู้ไหม I do แต่ก็ยังต้องมี เมื่อมีเธอเป็นคู่ ผ่านไม่ผ่านไม่รู้ก็มีเธออยู่ตรงนี้
ไม่น่าเชื่อนะคะ เมื่อวานที่ขาชมหน่อย ตีรอบเดียววันนี้ตีไปเกือบ7 รอบค่ะ ท่านต่อไป นางงามปริศนาท่านนี้ นางงามปริศนาท่านนี้ค่ะ และนางงามปริศนาท่านนี้คือนางสาวนีออน มาจากซีรีส์
สุ
ไม่น่าเชื่อนะคะนางสงกรานต์ แทบจะเป็นนางสงสารแล้วค่ะ เสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้ง 6 ท่านอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ตัดสินจากความสวยก่อนดีกว่าค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ ได้เก็บภาพน้องๆค่ะ ในรอบนี้ค่ะ กับการเดินโชว์โฉมสักหนึ่งครั้งให้กับคณะกรรมการได้รับชมค่ะ เชิญค่ะ อายไม่ถอดแว่นมองเห็นไหมลูก น้องป่านเดินด้วยความเร็วเท่าไหนนะคะ ด้านหลังเดินด้วยความเร็วเท่านั้นค่ะ
สวย สวยมาก
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
ขอท่าอ้อนกรรมการหน่อยค่ะ
เดินเขย่งด้วย
นี่ล่ะ
ถ้าน้องไอ้เอาแว่นจิ้มตาจะตลกนะ
ป่านไม่ต้องรีบก็ได้ดูไอ้คนสุดท้ายด้วย
ไหนแว่นจิ้มตาสิ
แอบมองกรรมการ
จะจิ้มเหรอ
นางเอกมาเล่นตลกซะแล้วนะคะ นี่แหละ นี่แหละ นางสาวที่สงสัยมานานค่ะผมยาวทำไมตีเลย
มันจะมีมากกว่า
ขนาดไม่มีที่ขายังตีขนาดนี้
มันมีมากกว่าตีลังกาไหม
ต้องตีแล้วลีโอต้องตีแล้วจังหวะเนี้ยตีต้องตีแล้ว
ต้องตีแล้วแหละต้องตีแล้วล่ะ
คาดหวังค่ะคาดหวังค่ะ
ลีโอจังหวะเนี้ย
ไม่น่าเชื่อค่ะ ไม่น่าเชื่อ อ๋อ ไม่ค่ะ ค่ะ แต่ว่ายังเก้กังเลยนะคะ นี่นะคะคือโฉมหน้าของผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 6 ท่าน และพี่เลี้ยงของเขาทั้ง 6 ท่านเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าการประกวดค่ะ ไม่ได้ตัดสินที่ความสวยอย่างเดียว ไม่เช่นนั้นดิฉันคงชนะไปแล้วค่ะ
ว้าว
แล้วพี่เลี้ยงน้องคนสุดท้ายนี่เขาเลี้ยงมาอย่างไงนะคะ
อย่างนั้นเลยเหรอ
อะไรนะคะ
พี่เลี้ยงน้องคนสุดท้ายที่เขาเลี้ยงมาอย่างไงนะคะ
เลี้ยงด้วยเวย์โปรตีนค่ะ คือแรกๆนะคะ แรกๆที่รู้จักกันน้องยังน่ารักเลี้ยงด้วยเวย์โปรเท้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ รู้จักกันไปกันมาพูดคุยกันมาเลี้ยงมาด้วยเวย์โปรตีนนี่แหละค่ะ เป็นรอบตอบคำถามนะคะ
ครับผม
ผู้เข้าประกวดทุกท่านค่ะ ต้องเลือกคำถามนะจากคณะกรรมการของเรานะคะ เพื่อตอบนะคะ แสดงนะคะสติปัญญาของท่านเองนะคะ ขออนุญาตเรียงตามลำดับเลยดีกว่านะคะ เรียงตามลำดับเลยค่ะ คุณคิดว่าใครน่าจะเป็นคนแรกคะเรียงตามลำดับ
ป่านครับ
นางสาวอ้ายค่ะ เชิญค่ะ
มันเรียงยังไง
ลำดับเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลำดับกี่โมง
ลำดับที่3ค่ะลำดับที่3 ค่ะ
อ๋อ
ขอโทษนะครับก่อนที่จะเริ่มคำถาม
จ้าจ้า
พอเห็นคณะกรรมการจากทางด้านนู้นแล้ว
ค่ะ
เขาเปิดกล้องบุปผาราตรีแล้วเหรอฮะ
อะไรนะคะ ไม่ค่ะ ไม่
โกยทะโยมค่ะโกยทะโยม
พี่
อ๋อโกยเทโย
พี่ไม่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
มาจากไหนคะ
อาเจ๊แต๋วไหน
ไม่น่าเชื่อว่า
หวานต้องตัดด้วยเปรี้ยว
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะ นางสาวอ้ายค่ะ ยังไงแนะนำตัวกับทุกท่านหน่อยดีกว่าค่ะ
Good evening, ladies and gentlemen.
Oh my God, she's so clever.
Cannot speak Thai.
Not Thai, not Thai.
Cannot speak Thai.
อย่าให้กูได้ยินนะ
I am Sanchana Apisumai Mongkon, and today I want to tell you that if life gives you lemon, make tom yumกุ้งค่ะ
นี่แหละ นี่แหละนะคะ เดี๋ยวให้คณะกรรมการท่านแรกแปลดีกว่าค่ะ
เขาบอกว่า
จะได้เจ้า
เขาอยากกินต้มยำกุ้ง
อ๋อ พอท่านเป็นฝรั่งนะคะ อยากทานต้มยำกุ้งค่ะ คุณอ้ายคะ นางสาวอ้าย มีคำคมไหมคะ มองจอได้เลยค่ะ มองจอได้เลย Do you have any very very sharp sentence?
คำคม
Very sharp.
Yes, very sharp sentence in Thai for a Thai audience today.
In Thai?
Yes, a little bit, a little more. ขอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อย อย่างนี้มันไม่มีบ่อยหนึ่งคำไม่ได้มีมาเยอะ
โอเค เพลงนี้แม่จ่าย
พระยังบิณฑบาตเลย
โอ๊ย
เชิญค่ะนางสาว a little bit, a little more.
I'll try, I'll try.
Okay.
อยากเป็นไข่ให้เธอเจียว
อ๋อ
เพราะคนใดที่ถูกเจียวก็จะเป็นคนเดียวที่ถูกใจค่ะ
Thank you. She's trying her best, okay? Yes,
คุณผู้หญิงพูดไทยชัดมากเลย
okay. ค่ะ
ยอดมากเลย
Thank you, Kunteki.
อ่าเผลอๆอายพูดไทยชัดกว่าฝรั่งอีกนะคะ ค่ะเลือกคำถามจากพี่เลี้ยงได้เลยค่ะคุณอายค่ะ
มีโซเฟียลามาด้วยนะด้านโน้นเอาไหม
ค่ะ Which one do you choose คะ แปลว่าจะเลือกจากตัวไหนคะ
คน
คนคนอ๋อค่ะค่ะ
ค่ะคน ค่ะ
Oh, which one should I choose ค่ะคุณเทกี
คณะกรรมการท่านแรกเลยได้ไหม
โอเค first one ค่ะ the first one เชิญเลยค่ะ ท่านคณะกรรมการนะคะ รองศาสตราจารย์ ดรท่านผู้หญิงและผู้ชายการติมนค่ะ
ขำแรง
เสียงคำเหมือนช่างผมเลยนะคะ ยายเคใช่ไหมคะ
นกน้ำเพลินตา
ถามค่ะ มึงก็ท่องแต่กรที่ท่องมาอยู่นั่นน่ะ
อยากท่องอ่ะแม่
โอเคได้ค่ะ
ณ ปัจจุบัน
ค่ะ
เราอยู่ในโลก diversity
อ่า
กระเทยชอบผู้ชาย
เอ้ย
ผู้ชายชอบผู้หญิง
เอ้ย
ผู้หญิงชอบเติมเกย์
อ่า
เกย์ชอบเกย์
อ่า
จากความสัมพันธ์ข้างต้น อะไรคือจุดสิ้นสุดของวงโคจรนี้คะ
คือ do you want in English the question?
Yes, sure.
อ่ะมึงแปล
อ่ะครูลิลลี่ว่าไงคะ
ทานโทษนะฮะถนัดแต่ภาษาไทยค่ะ
อ๋อ ค่ะ โอเค I think you understand the question.
It's okay. But เติม gay?
Yes.
Okay. เติม gay is maybe add gay.
Yeah.
And from my understanding, to add gay is to get a gay boost, right?
Yes.
It's like when you have had a long day and you're tired, you go back home to hug your dogs, hug your loved ones. But in this case, you go back to hug gays, right?
อ่า
Ah, okay. So new word. Thank you.
ค่ะ ขอบคุณคุณได้นะคะ ที่เทียบเกย์กับ dog นะคะ
Okay, anyways, back to the question. The question was, how will this cycle end?
โอเค
I would like to say that this cycle is not there in the first place because love has no gender.
อืม ค่ะ
Love is about freedom. It doesn't matter if you're man, woman, thank you, lesbian or gay. If you love someone, you have to be true to yourself, express your feeling, and yeah, just spread love. Thank you.
Oh my god. หนึ่งแปลสั้นๆนะคะ คือน้องอ้ายตอบว่าน้องอ้ายชอบกินกล้วยค่ะ สั้นเกินนะคะ สั้นเกินค่ะ ขออนุญาตน้องอ้ายค่ะ ขอคะแนนจากท่านคณะกรรมการของเราได้เลยค่ะ หรือจะไม่ขอก็ได้นะคะ
Please review my score, please, the judge.
โอเค โอเค ค่ะ หน้ากรรมการบางท่านไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะคะ
เดี๋ยวการอรรถพันธ์แปลให้ค่ะ
อ๋อ โอเค ค่ะคุณกัน
เขาบอกขอคะแนนหน่อย
อะไรนะคะ
เขาบอกขอคะแนนหน่อย
อย่าดูถูกลูกคุณนะ
เจอแน่เดี๋ยวเจอแน่
คณะกรรมการค่ะ คะแนนสำหรับคุณอ้ายสรัญชนาค่ะ ท่านที่หนึ่ง10ค่ะ10ค่ะ10ค่ะ และ10ค่ะ ท่านแรกก็น่ากลัวซะแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ นางสาวอ้ายสรัญชนาและพี่เลี้ยงนะคะ คริสธีรวัตรค่ะ ใส่ไว้ที่ปากตลกนะลูกลองใส่ดูไหม จ้ะโอเคทำตามด้วยนะคะ
ฟังฟังชายไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
และชอบ